คูฏคามป่ามหาวัน เป็นสถานที่จำพรรษาที่ 5 ของพระพุทธเจ้า และเป็นสถานที่บวชภิกษุณีเป็นครั้งแรกที่เมืองไพศาลี หลังจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จไปโปรดพระเจ้าสุโธทนะ จนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วก็ได้นิพพาน จากนั้นก็พระองค์ก็เสด็จกลับมา นางประชาบดีโคตมีกับบริวารก็ได้ปลงผมแล้วก็ย้อมผ้าด้วยน้ำฝาด หรือว่าเป็นย้อมผ้าที่เรียกว่าเอาเปลือกไม้มาย้อมมาอะไรก็เป็นสีต่างๆอะไรแล้วก็เดินทางมาขอบวช แต่ว่าใหม่ๆก็ยังไม่ได้ให้บวชนะฮะ เพราะว่าพระองค์ก็ยังมีส่วนที่จะได้รู้เหตุหลายๆอย่างว่าถ้าผู้หญิงบวชนี่มันจะเป็นยังไง แต่ว่าด้วยความอ้อนวอนต่อพระพุทธเจ้าว่านางประชาบดีก็มีเรียกว่าได้ดูแลพุทธองค์ตั้งแต่เด็กมาตั้งแต่อายุ 7 วันนะครับ จนถึงเติบโตมา ทีนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าถ้าผู้หญิงบวชเนี่ย ถ้าศาสนามีอยู่ 10,000 ปี ก็จะเหลืออยู่ 5,000 ปี อันนี้เป็นที่มาของที่เราบอกว่าศาสนาของพระโคดมจะอยู่ 5,000 ปี จากนั้นก็นางก็ได้บวชนะครับ พอได้บวชไม่นานก็สำเร็จอรหันต์ บริวารก็สำเร็จอรหันต์นะครับ เป็นผู้เลิศในรัตตัญญูหรือว่ารู้กาล หลังจากนั้นมานางก็ได้ขอนิพพาน ส่วนบริวารก็ได้บางส่วนนะครับ ก็ขอนิพพานด้วย ฉะนั้นที่เราเห็นสถูปเป็นเล็กๆก็ดี เป็นที่สถูปใหญ่ก็เป็นที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุ แต่ว่าสถูปเล็กๆเป็นอันนั้นก็เป็นที่เก็บพระธาตุของพระอรหันต์ทั้งหลาย เป็นภิกษุณีก็ดี เป็นพระอรหันต์พระก็มีครับเยอะ ฉะนั้นความยิ่งใหญ่ของป่ามหาวันในคูฏคามนี้ก็เรียกว่ามีส่วนสำคัญ แล้วพระเจ้าโศกมหาราชก็นำพระบรมสารีริกธาตุรวบรวมมาจากที่ต่างๆ ได้มาเก็บไว้ที่สถูปนี้ แล้วก็ถูกแบ่งไปตามที่ต่างๆ สถูปต่างๆ แล้วก็ปักเสาไว้ เสาต้นนี้ก็ยังมีความสมบูรณ์บริบูรณ์ ยังไม่ได้บินไม่ได้อะไร แต่เสาต้นนี้จะไม่ได้จารึกอักษรพรหมีไว้นะครับ ก็จะไม่ได้อักษร ไม่ได้เขียนอักษรอะไรไว้ แล้วก็เป็นเสาที่ยังมีความสมบูรณ์บริบูรณ์ ฉะนั้นพระเจ้าโศกมหาราชก็ปักเสาไว้ เป็นเครื่องยืนยัน ว่าพระพุทธเจ้าเกิดเป็นมนุษย์เพื่อความ ว่า เกิดเป็นมนุษย์เพื่อมนุษย์โดยแท้ ให้เราได้ยืนยัน ว่าพระพุทธเจ้ามีจริง พระธรรมมีจริงพระสงฆ์มีจริง ให้เราปฏิบัติ ให้เราได้เข้าใจ เมื่อเราปฏิบัติ ให้เข้าใจแล้วเราก็จะได้ เป็นที่ไม่เรียกว่า ไม่สงสัยไม่ไปที่พึ่ง พระพุทธองค์บอกว่าบาหุงเวสรนังยันติ